477 แรกพบบุตรี ค่ำคืนนี้เฉินผิงผิงบนเก้าอี้ล้อเลื่อนกับฮ่องเต้บนบัลลังก์มังกรหารืออันใด จนกระทั่งหลายปีให้หลังยังคงเป็นปริศนาเนื่องเพราะไม่มีผู้ใดมีคุณสมบัติรับฟังอยู่ด้านข้าง แม้แต่เหยากงกงที่ใกล้ชิดกับฮ่องเต้ที่สุดก็ตาม การหารือครั้งนี้ยังคงคล้ายกับการหารือที่ผ่านมาพระราชกระแสออกจากพระโอษฐ์เจ้าชีวิต กระทบโสตขุนนางโดยไม่เข้าหูบุคคลที่สาม แต่ตอนนี้ในมหานครทราบแล้วว่าเหตุการณ์ในหลายเดือนมานี้เกิดจากการวางแผนฮ่องเต้กับเฉินเอี้ยนจาน ท่านหัวหน้าสำนัก แซ่เฉินเฉินผิงผิง หลังจากนั้นรอให้ศัตรูในเงามืดกระโดดออกมาจะได้กวาดล้างให้สิ้นซากในคราเดียว จนบัดนี้ทั้งหมดค่อยนึกออกว่าเมื่อหลายปีก่อนเฉินเอี้ยนจางก็ติดตามฮ่องเต้กระทำการใหญ่ ชายชรานั่งอยู่บนเก้าอี้ล้อเลื่อนผู้นี้เคยช่วยชีวิตฮ่องเต้หลายครั้งฮ่องเต้ก็ไว้วางพระทัย และหยิบยื่นเกียรติยศแก่อีกฝ่ายที่ผ่านมาผู้คนรุ่นก่อนไม่เคลือบแคลงสงสัยต่อความจงรักภักดีที่เฉินผิงผิงมีต่อฮ่องเต้ นี่เป็นความจริงได้รับการยืนยันตั้งแต่แรกเพียงแต่ตอนนี้ค่อยปรากฏขึ้นอีกครั้ง ส่วนการหารือครั้งนี้ทำให้ชาวมหานครขบคิดคาดเดาต่างๆนานา แต่ขณะที่ฟ่านเสียนออกจากวังเดินทางกลับมหานคร ไม่ได้กังวลสนใจการหารือในห้องทรงพระอักษรและไม่ได้คาดคิดว่าการหารือครั้งนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับตนเองหรือไม่ เนื่องเพราะมันคาดเดาว่าฮ่องเต้เพียงเกิดความรู้สึกโดดเดี่ยว ส่วนเฉินผิงผิงเตรียมสวมบทบาทขุนนางจงรักภักดีกับมิตรสหายชั่วคราว ความจริงแล้ว ใกล้เคียงกับการคาดเดาของมัน เนื่องเพราะหากมองจากมุมหนึ่ง ฟ่านเสียนคล้ายเหมือนพระบิดาของมันอย่างยิ่ง หากบอกว่าฮ่องเต้เป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมที่สุด สามารถปกปิดทั้งแผ่นดินเป็นเวลา 20 ปี อย่างนั้นฟ่านเสียนเป็นนักแสดงยอดเยี่ยมอันดับสองที่สามารถซุกงำความคิดของตนเอง ปกปิดฮ่องเต้เป็นผลสำเร็จ นี่เป็นการประชันบทบาทอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนที่ช่วงชิงกันเป็นจิตใจ ฟ่านเสียนเลิกม่านหน้าต่างรถ เหม่อมองท้องถนนที่เงียบสงบทางด้านนอก เฝ้าครุ่นคิดตนเองถือว่าได้รับความไว้วางพระทัยจากฮ่องเต้ถึงที่สุด <coughs> การต่อสู้ช่วงชิงครั้งนี้ตนเองได้รับชัยชนะอีกครั้ง แต่ว่ายังต้องต่อสู้ช่วงชิง หลังจากนี้จะต่อสู้ช่วงชิงอย่างไรเหรอ สีหน้ามันทอแววหวั่นวิตกและร้อนรุ่ม แต่ไม่ได้เสแสร้งแกล้งดัด หากเกิดจากส่วนลึกของจิตใจ โดยเฉพาะแววตาที่ทั้งยินดีทั้งกังวลและทั้งเลื่อนลอยได้ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกในยามนี้ออกมาขณะที่เฉียดผ่านเก้าอี้ล้อเลื่อนคันนั้นฟ่านเสียนก้มศีรษะแสดงความเคารพ เห็นดวงตาเฉินผิงผิงทแววอ่อนโยนและแสดงความยินดีมันก็เข้าใจในบัดดลซือซือถูกเฉินเอี้ยนจางรับตัวไปแต่เท้าเอี้ยนจางเมื่อกลับมาซือซือย่อมกลับมายังตัวตึกแล้วเพียงไม่ทราบว่านางคลอดแล้วหรือไม่ คลอดทารกชายหรือหญิงกันแน่นึกถึงตอนนี้ฟ่านเสียนในเลยมีกระจายนึกถึงการหารือในห้องส่งพระอักษรอีกหากหัวใจโบยบินกลับถึงตึกตระกูลฟ่านแล้วจึงสั่งผู้ใต้บังคับบัญชาลงแส้เร่งม้าเทียมรถเพียงแต่หลายวันนี้มีคนตายมากมายดังนั้นแม้ให้ทราบว่าตนเองเป็นบิดาของทารกแล้ว ฟ่านเสียนมีแต่ความพึงพอใจไม่ได้ลิงลอดยินดีเกินไปตอนนี้ว่านเอ๋ยยังเศร้าเสียใจต่อการตายของมารดาผู้ให้กำเนิดหลังจากที่กลับไปไม่ทราบจะจัดการอย่างไร รถม้าไม่ได้หยุดอยู่ที่ประตูหน้าของ ตึก รถม้าไม่ได้หยุดที่ประตูหน้าของตึกตระกูลฟ่านหากแต่แล่นผ่านตรอกข้างหยุดนิ่งที่ประตูข้างที่อยู่ติดกับสวนหลังฟ่านเสียนไม่รอให้รถม้าจอดสนิทก็กระโดดลงจากรถยิ้มให้กับภรรยาของเถิงจื่อจิงที่มารับหน้าจากนั้นเดินเข้าบ้านตนเองแต่ว่าเดินไปไม่กี่ก้าวรอยยิ้มก็สลายคลายมันไม่ได้เสแสร้งแกล้งดัดแต่ว่าวันนี้มหานครเกิดมรสุมโลหิตคละคลุ้งการถือกำเนิดของชีวิตใหม่ชีวิตหนึ่งไม่อาจลบล้างกลิ่นคาวเลือดมากมายป่านนั้นเมื่อมาถึงห้องข้าง ตะวันออกเพราะว่าจุดโคมไฟอยู่บิดากับนางหลิวซื่อรอตนเองอยู่ในห้องแสงโคมรำไรส่องต้องใบหน้าพระกับดูแลทักษิณและส่องต้องรอยย่นบนใบหน้า ตลอดจนเขาความยินดีในรอยย่นของมันยามนี้พระกำกับดูแลทักษิณกำลังมองดูทารกในอ้อมอกของนางหลิวซื่อถึงแม้ยังรักษาความเคร่งขรึมของนายผู้เฒ่าเอาไว้แต่ก็ไม่อาจปกปิดความปลาบปลื้มยินดีในดวงตาได้ ฟ่านเสียนเข้าห้องข้างแสดงความเคารพบิดากับนางหลิวซื่อก่อนแต่ไม่เหลือบแลทารกในอ้อมอกของนางหลิวซื่อหากกวาดตาไปที่ข้างเตียงเห็นหลินมันเอ๋อนั่งอยู่ข้างเตียงกุมมือซือๆไว้กล่าวอันใด เบาๆอันใด หลินว่านเอ๋อสองตาบวมแดงดูไปหน้าเวทนาสงสารใบหน้าก็สู้พร้อมซีดเสียวกำลังสนทนากับซือซือที่นอนอยู่บนเตียงฟ่านเสียนงงงันวูบแล้วเดินเข้าไปไม่ได้ถือสาว่าญาติผู้ใหญ่อยู่ในห้องสองท่านหากนั่งลงที่ข้างกายหลินว่านเอ๋อยิ้มพลางมองดูซือซือที่นอนหนุนหมอนมองดูยาโถเมื่อรับใช้ เมื่อการก่อนกล่าวว่า <coughs> เป็นมารดาทารกแล้วดึกป่านนี้ไฉนยังไม่นอนโอ้ยขออภัย มองดูยาโถรับใช้เมื่อการก่อนกล่าวว่าเป็นมารดาทารกแล้วดึกป่านนี้ไฉนยังไม่นอนอีก สุดท้ายที่ซือซือใกล้คลอดแม้ได้รับความตื่นตระหนกแต่ก็อยู่ในความคุ้มครองของสำนักตรวจสอบ ถูกเฒ่าคาเปชักนำไปท่องเที่ยวที่นอกเมืองโดยไม่ถูกความเย็นแทรกซึม แต่มีการเคลื่อนไหวมากกว่าสตรีแรกคลอดบุตรมากนักนั้นดูไปสดชื่นแจ่มใสกว่าสตรีแรกคลอดทั่วไปบวกกับยาโถนี้เติบโตขึ้นมาพร้อมกับฟ่านเสียนได้รับการกล่อมเกลาจนมีจิตใจที่เปิดกว้าง ทั้งสง่าผ่าเผย คนไม่ได้ซูบซีดเพราะคลอดบุตรตรงกันข้ามยังมีน้ำมันนวลกว่าเดิมเศร้าเหย่กลางวันเอาแต่นอนตอนนี้ไหนเลยหลับได้ซือๆยังเรียกหามันเป็นเศร้าแหย่นายน้อยทว่างคิ้วทอแววปิติยินดี ทั้งภาคภูมิใจที่ให้กำเนิดบุตรแก่ฟ่านเสียน เพียงแต่ยังควบคุมน้ำเสียงไว้นางแม้มีนิสัยเปิดเผยแต่ไม่ใช่ตัวโง่งมที่ไม่มีความคิด ทราบว่าในมหานครเกิดเรื่องมากมายนายหญิงก็อยู่ในความเศร้าโศก ยามนี้ไม่ต้องการแสดงออกมากเกินไปแต่ว่านางเห็นนายน้อยพอเข้าห้องมาหาได้เหลือบแลทารกในอ้อมอกของนางหลิวซื่อไม่ ซือๆต้องครุ่นคิดหรือว่าคลอดทารกหญิงออกคนหนึ่งเศร้าเหย่ไม่นิยมยินดีนึกถึงตอนนี้ดวงตาต้องทอแววหม่นหมองอยู่สามส่วน ฟ่านเสียนแม้ฉลาดแปลกแหลมแต่ยังคำนวณจิตใจของสตรีในบ้านไม่ออกพอเห็นสีหน้าแววตาของยาโถนางนี้ยังเข้าใจว่านางคลอดบุตรโดยที่ไม่มีผู้คนอยู่เป็นเพื่อนเกิดความเศร้าเสียใจคิดกล่าวปลอบโยนสักหลายคำ มันไม่เข้าใจแต่หลินว่านเอ๋อไหนเลยไม่เข้าใจนางหลิวซื่อไหนเลยไม่เข้าใจหลินว่านเอ๋อเห็นนางหลิวซื่ออุ้มทารกเดินเข้ามาจึงปลายตาบอกใบ้ต่อฟ่านเสียนกล่าวเบาๆว่าไปดูยาโถน้อยก่อนฟ่านเสียนงงงันวูบพอเหลียวหน้ามองเห็นนางหลิวซื่อใช้สายตาที่ติเตียนมองดูตนเองค่อยเข้าใจว่าปัญหาอยู่ที่ไหนจึงฝืนยิ้มออกมารับทารกแบบเบาะจากมือนางหลิวซื่ออุ้มในวงแขนอย่างระมัดระวังจากนั้นเพ่งตามองดูทารกหญิงนางนี้หน้าตาน่าชังไม่เพียงแต่ไม่เทียบเท่าตนเองทั้งยังด้อยกว่าซือๆที่มีดวงตากลมโตมากนัก ดูไปดูไปอดยิ้มออกมาไม่ได้เห็นว่าตนเองช่างเลอะเลือนทารกแรกเกิดไม่นานย่อมไม่น่าดู ขอเพียงมีสุขภาพแข็งแรงก็พอนางหลิวซื่อกับพวกเป็นสตรีทั้งสามให้มันรับตัวทารกไปอย่างเก้ๆกังๆล้วนบังเกิดความตื่นตระหนกเฝ้ามองดูมันเขม็งนิ่งกลัวว่ามันอุ้มทารกไม่เป็นนางหลิวซื่อยัง ยื่นมือหมายแย่งชิงทารกกลับมามิคาดฟ่านเสียนงอ <laughs> ศอกซ้ายใช้แขนเท้าคางปลายขวาตบเบาๆกลับอุ้มทารกอย่างไม่เคอะเขิน ทั้งหมดเห็นเช่นนั้นค่อยโล่งอกแม้แต่พระกำกับดูแลศิลป์ก็มองดูฟ่านเสียนอย่างประหลาดใจหลินว่านเอ๋อซึ่งเศร้าหดหู่ยังอดยิ้มมิได้ฟ่านเสียนในยามนี้เอาแต่มองดูบุตรีไหนเลยสนใจสายตาของผู้อื่นทั้งไม่ได้คาดคิดว่าในโลกมนี้บุรุษที่ยอมอุ้มทารกโดยเฉพาะคนในตระกูลใหญ่เช่นพวกมันยิ่งมีน้อยกว่าน้อยทั้งยังเห็นมันชนิชนานราวกับสตรีรับใช้สูงอายุยิ่งผากอ้าปากค้างไป ฟ่านเสียนอุ้มทารกไว้กล่าวกับสื่อว่าระหว่างนี้เหตุการณ์ไม่สงบสร้างความลำบากแก่ท่านแล้วแต่ท่านก็รู้จักข้าพเจ้าดีตอนเข้าห้องมาเมื่อเหลือบมองทารกไม่ใช่ไม่ชมชอบทารกหญิงแต่ในสายตาข้าพเจ้าทารกไม่สำคัญเท่ากับผู้ใหญ่ประการสำคัญคือท่านต้องปลอดภัยเมื่อนางหลิวซื่อกับหลินว่านเอ๋อนึกตำหนิฟ่านเสียนค่อยเข้าใจว่าตอนแรกซือซือจะไหนเกิดความหม่นหมองจึงอธิบายบอกกล่าวอยู่หลายคำคิดไปถึงคำพูดนี้พอกระทบโสตหลินว่านเอ๋อกับซือซือต่างเกิดความรู้สึกที่แตกต่างซือซือบังเกิดความวาบหวามดื่มด่ำจากนั้นนึกถึงเมื่อเยาว์วัยเศร้าเย่กล่าววาจาเหลวไหลว่าการให้กำเนิดทารกที่ลำบากที่สุดก็คือมารดาไม่ว่าคลอดทารกชายหรือหญิงล้วนเป็นเช่นเดียวกันนางแม้ว่าหวามดื่มด่ำแต่ไม่กล้าแสดงออกต่อหน้าหลินว่านเอ๋อเกินไปเนื่องเพราะนางทราบว่าที่ผ่านมาเศร้าไหนไหนเมตตาต่อตัวเองมิหนำซ้ำ2 ปีมานี้คิดกำเนิดทารกสักคนหนึ่งแต่ว่า นึกถึงตอนนี้ซื่อๆลืมรับฟังคำพูดตอนท้ายของฟ่านเสียนเลี้ยวดูหลินว่านเอ๋อก้มศีรษะแย้มยิ้มอย่างอ่อนโยนไม่ทราบเพราะเหตุใดมันเกิดความหดหู่แทนนายน้อยหญิงขึ้นมาระหว่างที่หญิงสาวทั้งหลายคิดอ่านวุ่นวายฟ่านเสียนเอาแต่เพ่งพิศบุตรียิ่งชมดูยิ่งชมชอบตอนแรกที่เข้าห้องหับเพียงนึกถึงสุขภาพของซือซือกับสภาพจิตใจของว่านเอ๋อจึงมองข้ามบุตรีไปจบกระทั่งอุ้มทารกไว้ทั้งที่กั้นด้วยผ้าอ้อมยังรู้สึกถึงความนุ่มนิ่มของร่างน้อยๆนี้มองดูรอยย่นบนหน้าผากบุตรียังมีท่าเม้มปากของบุตรีจิตใจยิ่งมายิ่งอ่อนโยนลง ข้อแตกต่างระหว่างบุรุษกับสตรีก็คือสตรีอุ้มท้อง10 เดือนค่อยคลอดทารกออกมาอย่างยากเย็นจึงบ่มเพาะเป็นความผูกพันตั้งแต่แรกบวกกับความเจ็บปวดทรมานตอนคลอดบุตรย่อมมาเกิดสายใยผูกพันกับทารกอย่างลึกล้ำส่วนความรู้สึกของบุรุษต้องผ่านการมองดูผ่านการโอบอุ้มจึงค่อยรับรู้ยิ่งมายิ่งเข้มข้น โดยเฉพาะฟ่านเสียนเป็นคนวุ่นวายอันดับหนึ่งของแผ่นดินระหว่างที่ซือตั้งครรภ์มันไม่ได้อยู่ข้างกายย่อมไม่มีความรู้สึกสักเท่าใดแต่ว่าอุ้มไปอุ้มมาก็บังเกิดความรู้สึกขึ้นฟ่านเสียนยิ่งมายิ่งระมัดระวังเฝ้ามองดูทารกหญิงในอ้อมอกเฝ้าครุ่นคิดนี่เป็นบุตรีของตนเองหรือภายหน้าต้องงดงามต้องเผ็ดร้อนดุร้ายตาน้อยๆระดับพิมพ์ต้องยิ่งมายิ่งกลมโตยิ่งมายิ่งสุขใส ในความอ่อนโยนจิตใจเกิดความหดหู่ขึ้นมาไม่ทราบเพราะเหตุใดฟ่านเสียนรู้สึกมีก้อนแข็งจุกที่ลำคอเพียงแต่ความรู้สึกนี้สับสนเกินไปแม้แต่ตนเองยังไม่ทราบบ่งบอกบรรยายอย่างไรเพียงทราบว่าชีวิตที่ผ่านคราเคราะห์ทั้งตายแล้วเกิดใหม่ของตนเองในสุดมีผู้สืบทอดแล้วพริบตานั้นมันคิดอ่านในใจต่อให้ตอนนี้ตนเองต้องตายแต่ถือว่าทิ้งสิ่งใดอยู่ในโลกต่างกับที่พบเห็นหนังสือหนังหาเวียที่เรียงรายในหอห้องของคุณหนูซุนความรู้สึกนี้มีชีวิตชีวากว่าสร้างความเต็มตื้นแก่ผู้คนยิ่งกว่าหลังจากอุ้มอยู่ครู่หนึ่งภายใต้การเฝ้าดูของหลินว่านเอ๋อฟ่านเสียนก็ส่งทารกให้โดยมีนางหลิวซื่อคอยชนะอยู่ด้านข้าง ตามกฎเกณฑ์ของโลกใบนี้นี่ถือเป็นทารกของนางความเจ็บปวดใจนี้กลับจริงแท้แน่นอนฟ่านเสียนมองดูแววตาเศร้าเสียดายแฝงความสงสัยอยากรู้ของภรรยาก็นึกออกภรรยามีอายุไม่มากภายใต้การปกป้องของตนเองแท้จริงแล้วไม่ต่างกับหญิงสาวทั่วไปแต่เห็นว่านเอ๋อพออุ้มทารกไว้ความเศร้าหดหู่ในใจคล้ายค่อยบรรเทาค่อย ให้ความรู้สึกที่ดีแก่มันยามนี้วิการคล้อยดึกทุกคนล้วนเหนื่อยล้าเพียงแต่เมื่อพบเห็นชีวิตใหม่ของคนรุ่นที่สามของตระกูลสร้างความลิงโลดยินดีแก่ทั้งหมดแม้แต่พระกำกับดูแลทักษิณเข้าจับเจ้าอยู่ในห้องเฝ้าดูเหตุการณ์อย่างยิ้มแย้มไม่ยอมไปพักผ่อนสุดท้ายยังคงเป็นนางหลิวซื่อกล่าวยกล้ออยู่สองคำให้สตรีรับใช้สูงอายุและแม่นมรออยู่ด้านนอกเข้ามารับทารกไปอุ้มแทนค่อยเร่งรัดทั้งหมดไปพักผ่อน พระกำกับดูแลทักษิณขณะจะจากไปพลันนึกถึงเรื่องหนึ่งคิดเรียกตัวฟ่านเสียนมายังห้องหนังสือสอบถามถึงเหตุการณ์ในวังและพระอารมณ์ของฮ่องเต้จากนั้นหวนนึกถึงเด็กผู้นี้เหนื่อยกายเหนื่อยใจอย่างยากเย็นค่อยประสบเรื่องราวที่น่ายินดีใจยายต้องรบกวนมันอีกจึงไม่ได้เอ่ยปากผู้โสทั้งสองขณะจะจากไปฟ่านเสียนชิงกล่าวว่าท่านพ่อตอนอยู่ที่แดนเจียงหนันข้าพเจ้าขอให้ท่านตั้งชื่อไม่ทราบว่าตั้งชื่อยาโถน้อยนี้ว่าอะไร มันกล่าวด้วยความยินดีแต่พระกำกับดูแลทักษิณเหลือบมองนางหลิวซื่อแวบหนึ่งแววตาสับสนอยู่บ้างจากนั้นกล่าวเสียงราบเรียบว่าเมื่อเป็นทารกหญิงไม่ต้องรีบร้อนตั้งชื่อตั้งชื่อเล่นก่อนก็พอฟ่านเสียนยิ้มพลางกล่าวว่าชื่อเล่นนึกมาแล้วเรียกว่าฟ่านเสี่ยวหัวบุปผาน้อย ฟ่านเสี่ยวหัวบุปผาน้อยคำพูดพอกลางหลินว่านเอ๋อกับซือซือล้วนไม่พึงพอใจครุ่นคิดว่า ด้วยศักดิ์ฐานะของตัวเองไฉนตั้งชื่อคร่ำครึเช่นนี้แต่ซือซือไม่สะดวกกับการเอ่ยปากต่อหน้าทุกผู้คนหลินว่านเอ๋อสังเกตเห็นสีหน้าของ พ่อผัวต้องงงงันวูบไม่กล่าวว่ากะไรฟ่านเสียนกับหลินว่านเอ๋อสบตากันวูบ ค่อยนึกถึงเรื่องหนึ่งสีหน้าล้วนไม่สู้ดีรอจนพระกับดูแลทักษิณกับนางหลี่ซื่อจากไปมันค่อยสั่นศีรษะทอดถอนใจมองดูบุตรีที่สตรีรับใช้สูงอายุอุ้มอยู่กล่าวว่าหรือว่าชื่อของทารกหญิงนางนี้ต้องให้ในวังพระราชทานลงมาหรือ ซื่อๆพอฟังต้องสะดุ้งเฮือกหนึ่งครุ่นคิดว่านี่เป็นคำกล่าวอันใดจากนั้นนึกถึงศักดิ์ฐานะอีกประการหนึ่งของฟ่านเสียนต้องเม้นริมฝีปากไม่กล้าแสดงความเห็นอันใด หลินว่านเอ๋อมองดูมันกล่าวเบาๆว่าฟังจากปากคำเล่าแหย่นายผู้เฒ่าชื่อรองของท่านยังเป็นคนในวังตั้งให้ในความเห็นข้าพเจ้าไม่เพียงแต่ชื่ออีกไม่กี่วันฝ่าบาทจะสั่งให้ท่านอุ้มทารกเข้าวังทั้งยังจัดสตรีรับใช้สูงอายุและแม่นมคนหนึ่งให้ท่านคัดเลือกฟ่านเสียนเลิกคิ้วเข้นรอกกล่าวว่าเราจับชายในวังมาก็มาเถอะเพียงชุบเลี้ยงไว้โดยไม่ใช้สอย ตอนนี้มันสามารถกล่าววาจาเช่นนี้แม้แต่ฮองไทเฮายังกล้าตบหน้าอย่าว่าแต่ เหล่าตาปลาฝ้าฟางเหล่านั้นแม้แต่คำพูดพอเพียงแต่คำพูดพอกล่าวสตรีรับใช้สูงอายุที่อุ้มทารกหญิงอยู่มาเกิดความกลัวขึ้นมาแม่นมด้านหลังยิ่งก้มศีรษะตามกระทั่งลมหายใจยังไม่กล้าระบายออกฟ่านเสียนเหลือบมองพวกนางแวบหนึ่งกล่าวเสียงราบเรียบว่ายามปกติดูแลคุณหนูให้ดีแต่ว่าไม่ต้องการแม่นมแล้ว วันพรุ่งนี้เศร้าไหนไหนจะเศร้าไหนไหนจะไปบอกต่อฟ่านหูหยินเองหลินว่านเอ๋อกวาดมองมันอย่างสงสัยใจแวบหนึ่งครุ่นคิดว่าเซี่ยงกงนี่ทำอะไรเหตุใดไล่แม่นมออกไปเห็นฟ่านเสียนนั่งลงที่ข้างเตียงสอบถามสื่อๆว่ามีนมหรือไม่สื่อๆพงกศีรษะรับอย่างเอียงอายฟ่านเสียนยิ้มพลางกล่าวว่านั่นก็ใช่แล้วทารกต้องเลี้ยงดูเองทารกอยู่ในความดูแลของแม่นมนั่นนับเป็นอย่างไรได้มันครุ่นคิดพวกท่านทั้งหลายในเลอร่วงรู้คุณค่าของนมแม่โลกเมื่อชาติปางก่อนไม่ทราบใช้เงินมากน้อยเท่าใดซื้อนมผงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามารดาให้นมทารกส่งผลดีด้านจิตใจแต่มันทราบว่าเรื่องเหล่านี้บอกออกไปน้อยคนที่รับฟังเข้าใจจึงไม่หารือหญิงสาวทั้งสองหากตัดสินใจด้วยตนเองแม่นมด้านข้างก้มศีรษะตามไม่กล้ากล่าวอันใดนึกโต้แย้งในใจว่าแม่นมเป็นอย่างไรตระกูลฟ่านที่เจริญก้าวหน้าไม่ใช่เพราะฮูหยินผู้เฒ่าที่อ่าวต้านโจเป็นแม่นมของราชนิกุลทั้งหลายหรอกหรือส่วนสตรีรับใช้สูงอายุมองดูเศร้าแหย่ครุ่นคิดว่าเศร้าแหย่ตระเตรียมให้อีไหนไหนเลี้ยงดูคุณหนูด้วยตัวเองหรือนี่นับว่าขัดกับกฎเกณฑ์วันพรุ่งนี้ต้องรายงานต่อเล่าแหย่และฮูหยิน ฟ่านเสียนไม่ล่วงรู้สตรีชรานางนี้คิดอะไรทั้งไม่ใส่ใจเท่าใดอย่างยากเย็นมันค่อยมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ กระทั่งบุตรีตัวเองควรเลี้ยงดูอย่างไรต้องให้ผู้อื่นเป็นผู้กำหนดตัวเองถือว่าเสียทีที่ถือกำเนิดเกิดมาแล้ว มันนั่งสนทนาอยู่หลายคำพบว่ายะโถซื่อๆเกิดความง่วงเหงาแต่ยังฝืนใจกล่าววาจาฟ่านเสียนจึงกล่าวว่ารีบเข้านอนเถอะตอนอยู่ที่เมืองต้านโยท่านยังเกียจคร้านกว่าข้าพเจ้าอีกเห็นซือๆคิดกล่าวกระไรแต่แล้วก้ำกลืนไปฟ่านเสียนจึงกล่าวว่ามาถึงมหานครหลายปีท่านกลายเป็นเลอะเลือนแล้วเมื่อวัยเด็กบอกแล้วว่าชายหญิงเป็นเช่นเดียวกันนี้ไม่ใช่นโยบายแห่งรัฐแต่เป็นกฎบ้าน เมื่อกลับมาถึงห้องหลักปรากฏหญิงรับใช้ลืมตางัวเงียขึ้นมาเตรียมต้มน้ำร้อนปฏิบัตินายทั้งสองเข้านอนฟ่านเสียนชิงโบกมือไล่พวกนางออกไปจากนั้นประคองหลินว่านเอ๋อนั่งลงที่ข้างเตียงจับจ้องมองตาของนางกล่าวว่าข้าพเจ้าล่วงรู้กฎของตระกูลใหญ่เด็กที่ถือกำเนิดจากอีเนียงอนุภรรยาต้องอยู่ร่วมกับบ้านใหญ่ ดวงตาหลินว่านเอ๋อคลอด้วยน้ำตาแต่ไม่ได้หลั่ง ไหลหลั่งออกมาหลายวันนี้นางไม่ทราบได้รับความกระทบกระเทือนใจเท่าใดมันเกิดความเศร้าหดหู่เพียงไหนแต่ไม่มีที่ระบาย วันนี้ซือๆกลับบ้านมาถึงแม้ว่าทารกหญิงเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของฟ่านเสียนแต่ในใจนึกขอบคุณต่อซือๆแต่จิตใจจะอย่างไรสับสนว้าวุ่น โดยเฉพาะฟ่านเสียนกล่าวเป็นในว่าไม่ต้องให้ตัวเองสอดมือเข้าไปยิ่งสร้างความเศร้าเสียใจแก่หลินว่านเอ๋อนางมีชาติตระกูลสูงส่งชาติกำเนิดแปลกพิสดารกอบด้วยสติปัญญาที่ยังไม่แสดงออกแต่ถึงอย่างไรเป็นสตรีเมื่อเป็นสตรีก็มีความละเอียดอ่อนของสตรีฟ่านเสียนเฝ้ามองดูนางทราบว่าการตายของจางกงจู่การตายขององค์ชายรองมรสุมโลหิตของราชนิกูลสร้างความกดดันแก่ภรรยาสุดทนทานกล่าวเสียงอ่อนโยนว่าคิดเฉยๆไปแล้วข้าพเจ้าเพียงไม่ต้องการให้แม่นมเหล่านั้นยุ่งเกี่ยวกับทารกของพวกเราทารกนี้เป็นของพวกเราแต่ซื่อๆเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดนางย่อมไม่อาจอุ้มมา หลินว่านเอ๋อทอดถอนใจมองดูใบหน้าเซียงกงในเบื้องหน้ากล่าวเบาๆว่าท่านไม่ต้องใส่ใจข้าพเจ้าถึงเพียงนี้ ข้าพเจ้าทราบว่าท่านเป็นห่วงข้าพเจ้านางฝืนยิ้มพลางกล่าวว่าแต่ว่าคำพูดท่านกล่าวกับซื่อๆข้าพเจ้ารับฟังไม่เข้าใจบอกว่านโยบายแห่งรัฐและกฎหมายอันใดหรือฟ่านเสียนยิ้มอย่างอับจนปัญญาซื่อๆจะอย่างไรเติบโตขึ้นมาพร้อมกับตนเองเฉกเช่นไม่เมื่อได้เขียนจดหมายอบรมจนเติบใหญ่ ย่อมจัดเป็นครอบครัวเดียวกันยามนั้นกุมมือของภรรยาไว้กล่าวเบาๆว่าหลังจากนี้ข้าพเจ้าจะบอกต่อท่านทุกเรื่องราวมีเพียงพวกเราทราบผ่านไม่บอกต่อผู้อื่นมันหยุดนึกน้อยกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าไม่ว่ารถม้าเกี้ยวเจ้าสาวรถยนต์กับปืนใหญ่ข้าพเจ้าล้วนบอกต่อท่าน หลินว่านเอ๋อรับฟังจนมึนงงสงสัยครุ่นคิดว่ารถม้ากับเกี้ยวเจ้าสาวเป็นสิ่งที่รู้จักแต่ว่ารถยนต์กับปืนใหญ่นั้นเป็นอะไร เพราะนางทราบว่ามันพะเนาพะนอเอาใจตัวเองจึงข่มความเศร้าโศกก้มศีรษะกล่าวว่า ข้าพเจ้าคิดคลอดทารกคนหนึ่งไม่เห็นผลบั้นปลายของพี่ชายทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ทราบว่าภายหน้าจะเป็นอย่างไร หากว่ามีทารกคนหนึ่งจะได้มีที่พึ่งพิง คำพูดนี้กล่าวเสียงราบเรียบกับสร้างความหดหู่ใจแก่ฟ่านเสียนขึ้นมาโดยเฉพาะเมื่อพิจดูใบหน้าซูบเซียวของหลินว่านเอ๋อ ไม่ทราบ ผ่ายผอมกว่าเมื่อ2 ปีก่อนเท่าใดเมื่อเปรียบกับซือเซอที่ห้องข้างแล้วยังทรุดโทรมกว่านางที่เพิ่งคลอดบุตรอีก มันล่วงรู้ความคิดของภรรยามิหนำซ้ำยังค้นคว้าตัวยานั้นจนใกล้สำเร็จลุล่วงในใจเกิดความมั่นใจอยู่8ส่วนจึงกล่าวสัพยอกว่าทารกย่อมต้องให้กำเนิดพวกเราจะคลอดน้องชายให้กับเสี่ยวหัวบ้านหลังนี้จะได้ครึกครื้นกว่าเดิม หลินว่านเอ๋อเข้าใจว่ามันพูดปลอบตนเองจึงยิ้มเล็กน้อยไม่กล่าวว่าอะไรฟ่านเสียนกลับยิ้มกระลิ้มกระเหรี่ยกล่าวว่าแต่ว่าคิดคลอดทารกดูเหมือนมีขั้นตอนมากมายต้องกระทำกล่าวไปพวกเราไม่ได้สนิทสนมมาครึ่งปีแล้ว หลินว่านเอ๋อร้องเฟ้ยคำหนึ่งจากนั้นเข้าใจว่าเซี่ยงกงจงใจหยอกเย้าตัวเองเหมือนได้คิดถึงการดูแลเอาใจใส่ของมันจึงเพิ่มความเศร้าหมองกว่าเดิม ฟ่านเสียนเพียงกล่าวล้อเล่นในวังมีคนตายมากมายสองสามีภรรยาไหนเลยมีอารมณ์ของรักการบทอัศจรรย์จึงไม่เกิดดังนั้นผุดลุกขึ้นยกอ่างน้ำที่ยังอุ่นอยู่เข้ามาวางลงที่หน้าเตียงถอดรองเท้าของหลินว่านเอ๋อออกสร้างความตื่นตระหนกแก่นางจนสะดุ้งเฮือกหนึ่งฟ่านเสียนก้มศีรษะลงแช่เท้าเปล่าของภรรยาอยู่ในน้ำวักน้ำนวดเฟ้นให้นางเบาๆกล่าวว่าล้างเท้าให้กับท่านก่อนและวันนี้วิ่งเต้นทั้งในและนอกวังคงได้รับความลำบากไม่น้อยหลินว่านเอ๋อมองดูเส้นผมของมันรู้สึกถึงความอบอุ่นแล่นมาจากปลายเท้าว่าเกิดความเศร้าหดหู่จนร่ำไห้โดยไร้เสียง ฟ่านเสียนก้มศีรษะต่ำไม่ได้เงยหน้าขึ้นไม่ทราบว่านางกำลังร่ำไห้มารู้ถึงความขมขื่นของภรรยาแต่ไม่อาจสรรหาถ้อยคำปลอบโยนนางได้แต่ล้างเท้าให้กับนางอย่างเงียบงันในใจพลอยบังเกิดความเศร้าโศกเหลือคณาเสียงน้ำค่อยสงบลงฟ่านเสียนเหน็ดเหนื่อยทั้งกายและใจสองมือยึดจับเท้าเปล่าของหลินว่านเอ๋อซบกับหัวเข่าของนาง กลับหลับไหลไป หลับอย่างสงบราวกับทารกผู้หนึ่งหลินว่านเอ๋อลูบคลำใบหน้ามันด้วยความรักเวทนา คราบน้ำตาที่หางตาค่อยเหือดแห้งลงกล่าวเบาๆว่าเมื่อมีท่านก็ไม่ลำบากแล้ว